สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้าค่ะวันนี้พบกับแพน ณทิพย์ดาเอื้อพิบูลวัฒนานะคะวันนี้จะมาพาคุณผู้ชมค่ะไปคิดไปทำนะคะหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวกันค่ะหนึ่งในหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นั่นก็คือทางด้านของหอการค้าไทยค่ะมีแนวคิดนะคะในการที่จะประยุกต์ใช้ในเรื่องของผังเมืองในเรื่องของการนำเอาแนวคิดการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของประเทศต่างๆมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีกค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงของรายการค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ
มาเริ่มที่ข่าวแรกวันนี้ บี บี แอล สั่งสำรองเงินสดพร้อมให้บริการเบิกถอนใน แปดร้อย สาขา เอ ที เอ็ม หกพัน จุด นายชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพกล่าวว่าธนาคารได้เตรียมความพร้อมในการสำรองเงินสดเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าที่ประสงค์เบิกถอนเงินสดสำหรับใช้จ่ายในสถานการณ์ฉุกเฉินที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยมีตั้งแต่ทีมงานพิเศษในการสำรวจและสอดส่องดูแลการเติมเงินสดในเครือข่ายสาขาของธนาคารและตู้ เอ ที เอ็ม กว่า หกพัน จุดที่ไม่กระทบกับปัญหาน้ำท่วมในขณะนี้มาต่อกันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยออกหนังสือเวียนให้สถาบันการเงินผ่อนผันจัดชั้นช่วยเหลือลูกหนี้ผู้ประสบอุทกภัยยกเลิกเพดานผ่อนบัตรเครดิตนายเกริกวณิกกุลรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือเวียนแจ้งไปยังสถาบันการเงินบริษัทที่ประกอบธุรกิจบัตรเครดิตที่ไม่ใช่สถาบันการเงินและบริษัทที่ประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลทุกแห่งให้คงสถานะการจัดชั้นลูกหนี้ที่สถาบันการเงินให้ความช่วยเหลือจากผลกระทบอุทกภัยทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ลดลงหรือทำให้การดำเนินธุรกิจสะดุดลงชั่วคราวให้อยู่ในชั้นอยู่ก่อนเกิดอุทกภัยและถือว่ามาตรการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้นั้นเป็นการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ทั่วไป
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยค่ะถือว่าเป็นที่กังวลของหลายๆฝ่ายนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของเฉพาะหน้านั้นถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแต่ที่จำเป็นมากกว่าค่ะนั่นก็คือเรื่องของการวางแนวทางในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวนะคะหนึ่งในท่านที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแนวทางแก้ไขนั้นนะคะจะมีอยู่ท่านหนึ่งค่ะซึ่งได้รับหน้าที่พิเศษเลยนะคะก็คือคุณฉัตรชัยบุญยรัตน์ค่ะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยท่านเป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจค่ะที่จะดูแลการวางแนวทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวนะคะเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรค่ะเราจะมาพูดคุยกันกับคุณฉัตรชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณฉัตรชัยคะตอนนี้ถ้าหากว่าเรามองเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศเนี่ยมันถือว่ารุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะในมุมมองของคุณฉัตรชัยเอง
เอ่อคิดว่าไอ้หายนะครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อมีความก่อให้เกิดความเสียหายกับประเทศเนี่ยในวงกว้าง
ค่ะ
นะครับมีตั้งสัก สามสิบกว่าจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากไอ้น้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ทางเหนือมาลงทางอีสาน
ค่ะ
ลงมาภาคกลางแล้วก็มา เกือบจะถึงกรุงเทพในขณะนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเราเราคิดว่านะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันมากกว่าตอนสึนามิที่จังหวัดกระบี่กับจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ อืม ค่ะ
ซะอีกนะเพียงแต่ว่าความเสียหายในเรื่องชีวิตเนี่ยอาจจะน้อยกว่า
ค่ะ
แต่ความเสียหายในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมีเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
แต่ที่ ขณะนี้ก็ถือว่าต้องเป็นวิกฤตนะครับ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่า เราอยู่ความความสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเราจะบริหารไอ้วิกฤตอันเนี้ยให้มันเป็นโอกาสได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ ซึ่งแนวทางในการที่จะสร้างโอกาสในวิกฤตเนี่ย ในมุมมองของคุณฉัตรชัยเอง เราจะต้องมีการบริหารจัดการอย่างไรบ้างอะคะ
คือตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เรากลัวกันมากที่สุดก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทางภาคเกษตรหรือภาคท่องเที่ยวมันเป็นภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ซึ่งมีนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ สิ่งที่ความกลัวตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าทางนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาคง ผมไม่คาดคิดหรอกครับว่าเราจะมีไอ้ไอ้วิกฤต ในเรื่องของอุทกภัย
ค่ะ
อย่างรุนแรงขนาดนี้นะครับซึ่งประเทศไทยก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งที่เขากังวลมากกว่าก็คือว่าหลังจากที่เกิดไอ้วิกฤตตัวนี้แล้วเนี่ย ทางคนไทยเราเนี่ยเดี๋ยววิ่งรัฐบาลไทยเนี่ย
ค่ะ
จะบริหาร ไอ้วิกฤตตัวนี้อย่างไร
ค่ะ
อันนั้นผมว่าเป็นการที่จะเรียกหรือว่าจะเสียความเชื่อมั่นจากนักลงทุนต่างชาติมากกว่า
ค่ะ ค่ะ ในฐานะที่เราเนี่ยนะคะเป็นเอกชนที่มีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนประเทศไทย มีการเฝ้ามองไหมคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเขามีการวางแผนระยะยาวอย่างไรแล้วบ้าง แล้วในส่วนของตัวเราเองเนี่ยจะเข้าไปช่วยสนับสนุนอย่างไรบ้างนะคะ
เนี่ยครับจากที่ที่ความเป็นห่วงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ เราก็มีความเป็นห่วงมากว่า ทางภาครัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
การบริหารจัดการเท่าที่ผ่านมาขณะนี้ สามสี่ วันเนี่ยมันยังไม่มีการบูรณาการที่แท้จริง แล้วถามว่าปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น โอเคอาจจะก็เดือนหนึ่งสองเดือนก็อาจจะจะแก้ไข
ค่ะ
ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้แล้วก็มาฟื้นฟูมาเยียวยากัน
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยจะไม่ให้เกิดมีอุทกภัยในประเทศไทยอีก เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลต่างๆตั้งแต่ทักษิณหนึ่งมาตั้งรัฐบาลสุรยุทธ์ มาคุณสมัคร มาคุณ สมชาย แล้วมาคุณอภิสิทธิ์เนี่ย จะมีไอ้เรื่องวาระในเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็จะเป็นชิ้นๆไป เช่นว่า
เพราะทุกเรื่องต้องร่วมคิด เพราะเศรษฐกิจยังก้าวไกล เปิดมุมมองใหม่กับทุกกลไกการขับเคลื่อนการค้าการลงทุนกับรายการ คิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า โดยผู้ดำเนินรายการมืออาชีพที่จะนำคุณผู้ชมก้าวไปสู่มิติใหม่ของเศรษฐกิจไทย ที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลงในเวทีโลก ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สอง True Vision ศูนย์แปด